เครื่องชงกาแฟ Duchess CM1480 นะครับ ตามสเปค เคลมไว้ว่ามีแรงดัน 20 บาร์ จอบอกสถานะ LED บอกเวลาในการสกัดนะสามารถตั้งอุณหภูมิน้ำได้ ระบบน้ำนะครับ เป็นระบบเติมน้ำ มีความจุสูงสุดอยู่ที่ 2.2 ลิตรนะครับ เติมน้ำอยู่ด้านหลังนะเป็นระบบเติมน้ำอยู่ด้านหลัง นี่เติมน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเขาเคลมไว้ว่าถ้าเอาชงขายนะเครื่องนี้ชงขาย สามารถชงได้ 50-70 แก้วต่อวันนะครับต่อไปมาดูในส่วนของปุ่มกดและฟังก์ชันที่เขาให้มากันนะก็จะมีปุ่มกด 1 ช็อต ปุ่มกด 2 ช็อต ปุ่มน้ำร้อน แล้วก็ปุ่ม steam นมเนาะนี่เป็นปุ่ม steam นมครับ แล้วเขาก็ให้ระบบตัดน้ำอัตโนมัติมานะครับ นี่อันนี้เป็นการ steam และการปล่อยน้ำร้อนออกมา น้ำร้อนออกจากก้านนี้นะครับ น้ำร้อนออกจากก้านนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการตั้งค่าอุณหภูมิน้ำนะครับ กดปุ่ม power ค้างไว้นะครับ เลือกอุณหภูมิที่ต้องการนะครับ อุณหภูมิแรกก็จะมีอยู่ที่ 90 องศา อุณหภูมิที่ 2 92 องศา อุณหภูมิที่ 3 94 องศา อุณหภูมิสุดท้าย 96 องศานะครับ ผมเลือก 94 องศา เพราะว่าทุกวันนี้ผมชงอยู่ที่ 94 องศา แล้วก็กดปุ่ม power อีกครั้งหนึ่ง เครื่องก็จะตั้งอุณหภูมิให้เราที่ 94 องศานะครับ แล้วก็จะเป็นการตั้งค่าการสกัดช็อตนะครับเนาะ ปุ่ม1ช็อตผมตั้งไว้แล้ว สกัดที่ 40 ml นะครับ ผมใช้กาแฟ 20 กรัม เอาน้ำออกมา 40 ml ก็คือ1:2 นะครับ การตั้งช็อตนะครับ เดี๋ยวผมจะกดค้างนี้ให้ดูปุ่มนี้ผมยังไม่ได้ตั้งอะไรเนาะ กดค้าง เครื่องก็จะ pre-infusion ให้นะครับ มีระบบ pre-infusion นะครับ ท่านอยากให้สกัดกี่วิ ท่านก็กดนะครับ สมมติผมต้องการที่ 15 วิปุ๊บ นี่ เครื่องก็จะจำละว่า ปุ่มนี้ผมตั้งไว้ 15 วิ เดี๋ยวมาลองดูกัน เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูว่า ตั้งแล้ว 15 วิจริงหรือเปล่านะครับ 15 วินี่รวม pre-infusion ด้วยนะ ผมกดปุ๊บ นี่คือการ pre-infusion นะครับ พอถึง 15 วิ จะตัดไหมนะครับพอถึง 15 วิ เครื่องก็จะตัดอัตโนมัตินะครับ ก็มีระบบตัดน้ำอัตโนมัตินะครับ สะดวกง่ายรวดเร็วนะครับ ในการทำงานหรือชงขาย โดยส่วนตัวที่ผมเลือกเครื่องนี้มานะ เพราะอะไร 1 ผมชอบฟังก์ชันของมัน สามารถตั้งค่าได้นะครับ ตั้งอุณหภูมิน้ำได้ มีปุ่มครบนะครับ ปุ่มสกัด 1 ช็อต 2 ช็อตนะครับ ส่วนน้ำร้อนเนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ น้ำร้อนกับสตรีมนมผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ หลักๆแล้วผมกินกาแฟเย็นเป็นหลักนะครับ เหมาะนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ใช้อยู่บ้าน <coughs> ชงกินวันละ 1-2 แก้ว สำหรับผมผมว่าโอเคนะ สำหรับเครื่องระดับนี้ระดับเริ่มต้นนะครับ ใช้ในบ้านเป็น Home Use นะ อย่างที่บอกเขาบอกว่า <coughs> ถ้าทำขาย เขาก็เคลมไว้ที่สามารถชงต่อเนื่องได้ 50-70 แก้วต่อวันนะครับผม ลืมไปนี่ถาดน้ำทิ้ง สามารถยกตะแกรงออกได้ นี่เป็นลูกลอยแบบว่า ถ้ามันเต็มสีแดงก็จะดันขึ้นมา เราก็ถอดออก ถอดถาดน้ำออกไปทิ้งนะครับ นี่ถาดน้ำสามารถถอดได้อย่างนี้ยกออกไปทิ้งได้นะครับ ผมลืมไปลืมบอก ลืมให้ดูน้ำร้อนเนาะ น้ำร้อนออกจากตรงไหนอันนี้น้ำร้อนจะออกจากก้านตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกดปุ่มน้ำร้อนออกนะ ปุ่มน้ำร้อนผมกดละ เครื่อง <coughs> ก็จะทำงาน น้ำร้อนก็จะออกมาตรงนี้ หน้าจอก็จะแสดงวินาทีนะครับ ในการเอาน้ำร้อนออกมา โอเค เราได้น้ำร้อนที่ต้องการเรากดหยุด โอเค น้ำร้อนก็จะได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็ระบบสตรีมนม อย่างที่ผมบอกไป ผมไม่ค่อยได้ใช้มันหรอก ส่วนใหญ่ผมกินกาแฟเย็นเป็นหลักนะครับถ้าใครอยากสตรีมนมนะครับเนาะ กดปุ่มสตรีมนมปุ๊บนะครับ เครื่องก็จะทำการทำให้อุณหภูมิถึง ไฟก็จะกระพริบนะครับ ถ้าอุณหภูมิถึงไฟก็จะหยุดกระพริบ ใช้เวลาแป๊บนึงครับในการทำให้อุณหภูมิถึงสำหรับในการสตรีมนมตอนนี้เครื่องหยุดละ ไฟหยุดกระพริบละ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ในการทำให้อุณหภูมิถึงเนาะ ถ้าจะสตรีมนม เราก็กดปุ่มนี้อีกครั้งหนึ่ง เอาละท่านดูแรงไหมผมว่าแรงนะใช้ได้เลยสำหรับการสตรีมนม <coughs> เมื่อเราพอใจเราก็กดหยุดนะครับ ทุกอย่างที่เรากดไว้นะครับ หน้าจอก็จะแสดงเป็นวินาทีให้เราดูทั้งหมดนะครับ ก็เป็นสะดวกสบายระดับหนึ่งนะครับ ในการบอกวินาทีง่ายต่อการคำนวณหรืออะไรต่างๆนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น เมื่อเราไม่ได้สตรีมแล้วนะครับ เครื่องจะทำการปล่อยแรงดันสตรีมอัตโนมัติ แต่ถ้าหากว่าเราต้องการกลับไปชงกาแฟโดยทันที กดปุ่มสตรีมค้างไว้ครับ เครื่องก็จะทำการปล่อยแรงดันให้เราทันที แล้วก็กลับเข้าสู่โหมดสกัดกาแฟเลยนะครับ กลับเข้าสู่โหมดสกัดกาแฟโดยทันทีนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เครื่องก็พร้อมชงกาแฟแล้วนะครับผมนะครับ ท้ายนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description นะครับ สามารถกดเข้าไปเลือกชมเลือกสินค้าได้นะครับ มี 2 สีนะครับ มีสีดำและสีขาวนะครับผม ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ